สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุก ๆ คนค่ะป้าดใส่มาคือคักคือแน่เลยพี่น้อง <laughs> ไปตั้งแต่เช้าเลยตอนนี้บ่าย4โมงครึ่งถึงบ้าน ถ้าใครไม่เห็นวิดีโอก็ไปดูวิดีโอเนาะค่ะเรื่องไอ้ที่พาไปลองเสื้อผ้าลองเกือบทุกร้าน ไม่ได้ทุกร้านหรอกเกือบเกือบในยี่ห้อที่เราใช้หมายถึงว่าได้ถอดเข็มขัดเราหายใจไม่อิ่ม <laughs> ก็เลยโอ้หาเรื่องทำวิดีโอดีกว่า เพราะว่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อวิดีโอไม่มีเนาะเราก็จะได้เอาลงให้ทุกคนดูนะคะ ว่าแฟชั่นทางอังกฤษตอนนี้เป็นยังไงบ้างใครก็เอาตามสไตล์ที่ตัวเองชอบนะคะ พี่น้องขาเนาะใครอยากเห็นแฟชั่นที่ใส่ถ่ายถ่ายถ่ายให้ดูก็ไปดูวิดีโอเก่าที่ใส่พาไปช้อปปิ้งแล้วก็พาไปลองนะพี่น้องขาวันนี้โอ้โหสุดยอดของการจับจ่ายเนาะอันนี้คือใส่จะให้ดูว่าอะไรได้อะไรมาบ้าง เป็นอันนี้ก็เป็นซื้อไปซื้อเสื้อเพิ่มมาของลิเวอร์พูลเนาะเป็นแบบเชียร์ธรรมดาของเราค่ะพี่น้องคะมาให้เพื่อนไปฝากเพื่อนที่ไทยเนาะซื้อไปแล้วได้สองสามตัวค่ะ ชอบลิเวอร์พูลกันทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้มันลดเหลืออยู่ประมาณกี่บาทถ้า original มัน80ปอนด์พี่น้องถ้า original มันเนาะหมายถึงว่าราคามัน แต่ว่าเขาลดเหลือประมาณ69คิดว่านะ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูถ้าเห็นเดี๋ยวไปดูบิลเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็น season ใหม่เขาก็เป็นแบบตัวใหม่ที่เป็นคอใหม่ๆ แต่ว่าไซชอบแบบนี้แหละลิเวอร์พูลแบบนี้มันสวยดีเนาะมันก็จะมีสีเขียวสีอะไรไซก็เอาสีนี้แหละมันถึงเป็นลิเวอร์พูลเนาะพี่น้อง <laughs> ซื้อไปแล้วเนี่ยที่กลับไทยนะสามตัวแล้ว อันนี้ตัวที่สี่พอแล้ว <laughs> ทีนี้หลายๆคนก็คงเห็นว่านี่ของ River Island พี่น้อง River Island นี้เป็นยี่ห้อที่ไซชอบ แต่ว่าราคาเขาค่อนข้างแพง ถ้าเราจะซื้อก็คือต้องเป็นตัวที่เราชอบมากๆเนาะอันนี้ที่ตัวที่ไซลองให้ทุกคนดูเป็นเสื้อแจ็คเก็ตค่ะไซชอบตรงที่มันไม่มี hood เนาะแต่ว่าแบบมี hood เราก็มีแล้วก็เลยแบบนี้เนี่ยมันจะใส่สบายเวลาเราเดินทางเวลานั่งเวลาอะไรในรถนะนะจ๊ะมันไม่มี hood นี่มันโอเคมากๆเลยเนาะพี่น้องค่ะ River Island มันมีอยู่สองสีสีนี้กับสีน้ำตาลก็เลยเอาสีนี้ไซชอบสีที่มันแบบว่าแจ่มๆถ้ามีสีชมพูก็คงจะดีเนาะแต่ว่ามันไม่มีจ้ะตัวนี้เท่าไหร่นะจำไม่ได้ ของ River Island ก็จะราคาสูงหน่อยนะสินะจ้ะเนาะแต่ก็จะเลือกเฉพาะตัวที่เราชอบที่สุด อันนี้35เนาะค่ะพี่น้อง35ปอนด์ตอนนี้เขาจะไม่มีลดราคาเนาะค่ะของ River Island พี่น้องคะอาจจะรีวิวให้ทุกคนดูแบบคร่าวๆเนาะค่ะแบบเร็วๆ อันนั้นอันไหนจำได้ อันไหนจำได้อันไหนราคาก็จะบอกเนาะ อันนี้เห็นไหมเป็นเสื้อใส่ relax เสื้อแบบธรรมดาธรรมดานะคะพี่น้องมีหลายสีมากที่ทรายถ่ายให้ดูมีสีเหลืองสีฟ้าเนาะทรายก็เลือกเห็นไหมทรายก็จะเอาสีแบบแจ่มๆ <laughs> ถ้าแก่แล้วต้องใส่สีแบบนี้ <laughs> แล้วพี่น้องทรายสำหรับทรายนะ อันนี้ก็จะโอเค เพราะเป็นเสื้อยืดธรรมดาไม่มีลายพิมพ์ไม่มีอะไรเนาะค่ะพี่น้อง12ปอนด์มันก็โอเคค่ะพี่น้องค่ะ12ปอนด์มันก็โอมากๆสำหรับ River Island เนาะพี่น้องค่ะเพราะยี่ห้ออื่น ถ้าเป็นเสื้อยืดแบบนี้ก็ราคาใกล้เคียงกันเนาะตัวนี้ก็เป็นลองให้ทุกคนดูแล้วมันจะมีคู่กันอีกตัวหนึ่งที่แบบว่า ใส่ชอบอีกตัวหนึ่งที่เป็นคอแบบจ้ำกว่านี้ แล้วก็มันยาวมันที่ไม่ชอบคือมันมีความยาวกว่านี้ต่อเวลาใส่แล้วมันไม่แบบนี้มันจะยุ่ยแบบนี้พี่น้องตัวนี้เนี่ยมันจะครอบมานี่ประมาณนี้พอดีพอดีเนาะตัวนี้นั่นแหละเสื้อกล้ามที่ใส่ข้างในแล้วก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตทับอย่างนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็โอเคของ River Island ค่ะ River Island ใส่ได้กี่ตัวสามตัวมั้งอันนี้ก็10ปอนด์เห็นไหมราคาโอเคมากตัวนี้นะคะ แต่ก็เลยซื้อแต่ถ้าเขาลดราคาถูกกว่านี้ อันนี้ตอนนี้คือเป็น season ของเขาเนาะช่วงหน้าร้อนก็จะไม่ได้ลดราคา เอาไปใส่เวลาเราไปไทยด้วยนะจ๊ะแล้วก็อยู่ใส่อยู่นี่ด้วยนั่นแหละกางเกงขนาดพี่หน่อยซื้อไว้ให้แล้วเนาะแต่ว่าเราก็ซื้อไปเพิ่มด้วยค่ะ กางเกงของไซของน้องเมลีก็ได้ครบแล้วล่ะเนาะอันนี้คือของ H&M พี่น้อง H&M ใครก็ลองทุกคนดูแล้วชอบตรงที่แบบว่า ตอนนี้ใส่ตรงที่ขาบานๆหน่อยเนาะพี่น้องนี่ แล้วก็เอวสูงหน่อยไม่ได้สูงมากของ H&M อยู่ที่ประมาณ18ปอนด์นะคะ 18.99 ก็19ปอนด์เนาะพี่น้องนี่แหละ เพราะว่าของอะไรนะที่ไปลองแล้วมันจะขามันจำเกิน อันนี้ขามันโอเคขาบานเนาะขาสั้น อันเก่ามีเยอะแล้วค่ะ ขาสั้น แต่ว่านี่คือสไตล์ใหม่เขาใช่ไหมเราก็เลยซื้อตัวหนึ่งทีนี้กางเกงขายาวจากอันนั้นค่ะ จาก New Look New Look ก็ได้แต่ขายาวนี่แหละใส่บ้านเนาะนี่ใส่สบายจะเอาไปใส่บนเครื่อง มันมีสองสีใส่ชอบสีดำเพราะว่าตอนแรกจะเอาสีเทาโอ้สีน้ำตาลมันแบบดูบางมากเลยเห็นนะจ๊ะอันนี้สีดำมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ พี่น้องขามัน นั่งสบาย22ปอนด์จุด99 22.99 ก็คือประมาณ 23 เนาะค่ะ ให้ทุกคนดูนี่เพราะว่าเผื่อใครสนใจในเรื่องของราคาเนาะค่ะ ราคาเขาเป็นยังไงทางที่อังกฤษ H&M Zara อะไรก็ว่าไปนั่นแหละเขาราคาเท่าไหร่ไทยเราเท่าไหร่คือตามที่คนสนใจนะคะนั่นแหละถ้าคนไม่สนใจก็เลื่อนไปวิดีโออื่น อันนี้คือเป็นวิดีโอเสื้อผ้าอันนี้ Zara ได้ทุกร้านเลยค่ะ ร้านละตัวสองตัว อันนี้คือ Zara อันนี้จะครอบสั้นกว่า Zara จะสั้นกว่า ต้องใส่ตัวอะไรที่เป็นเอวสูงๆมากๆนะ แต่ก็ใส่ดีค่ะ มันเป็นผ้าลื่นๆเนาะ Zara ตัวนี้ 9.99 ก็เหมือน 10 ปอนด์นั่นแหละจ้ะ 9.99 ข้างล่างนะคะ ราคาของUK ก็คือประมาณ 10 ปอนด์นะคะ นี่แหละ ก็ใส่ดีค่ะ เย็นสบายดี อันนี้คือใส่เอาไปที่ไทยด้วยเนาะ เดี๋ยวใส่นี่เราได้อะไรอีกจำไม่ได้ นี่ตัวนี้ชอบชอบที่สุดเลย ไม่ใช่ว่าตรงที่ราคาจะไม่แพงแล้วมันจะไม่สวยนะ อันนี้คือหมายถึงว่าตัวใช้เองนะ อันนี้คือเราชอบใส่ชอบใส่สบายมากๆเลยที่ลองให้ทุกคนดูแล้ว ใครอยากดูก็ไปดูวิดีโอเก่านะคะเด้อวิดีโอที่โพสต์ไปแล้วเนี่ยลองให้ดูแล้วตัวนี้เนาะมันใส่สบายมากเลยเหมาะสำหรับหน้าร้อน อันนี้ของ Primark เหมือนที่เราพูดกันว่า Primark ก็คือจะถูกมาก ของทุกอย่างถูกนะจ๊ะ12 ปอนด์12 ปอนด์นะคะ ตัวนี้12นะคะ นี่แหละใครชอบมีหลายสีนะก็เลยเอาสีนี้มา เย็นสบายใส่เย็นสบายมาก แล้วก็ตัวนี้ วันนี้ชอบให้ตัวเองคักๆ <laughs> แล้วก็ได้กระโปรงมาให้ย่าแต่ว่าเอาให้คุณย่าแล้ว อันนี้ของ Primark แล้วก็ของลูกสาว ไหนล่ะพี่น้อง นี่ของลูกสาว เป็นเสื้อยืดธรรมดาค่ะ ของ TK จาก TK Maxx ของลี นี่จ้ะ เสื้อยืดธรรมดา เนาะพี่น้องคะให้เขาไปใส่ใส่แบบสบายๆนี่นะคะ อันนี้ก็ 12.99 ค่ะสองตัว 12.99 ก็ประมาณ 13 เนาะมีสองสี ตอนแรกจะหาให้มันคู่กันกับของหลานอีกตัวคนหนึ่งมันจะไซส์น้อยกว่านี้นะ มันไม่มีพี่น้อง หลานเพิ่ง3 ขวบมันไม่มี มีแต่ไซส์ใหญ่ประมาณนี้ของเมลี่เนาะจ้ะนี่แหละไหนล่ะ นี่ของหลาน <laughs> จะให้เบิ่ง น่าฮักน่าฮักพี่น้อง ของหลานได้มาแบบว่าหลายชุดแล้ว แต่ว่าพอไปเจอชุดไหนน่ารักน่ารักแล้วก็อยากได้อีกนี่ ใส่กับกางเกง นางจะใส่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ ของหลานสาวลูกน้องชายพี่น้องนี่ ชุดหนึ่งก็ถูกของอันนี้ TK Maxx 8 ปอนด์เนาะค่ะ 8 ปอนด์ 7.99 ก็ 8 เนาะค่ะ นั่นแหละพี่น้อง นี่ น่ารักมากๆ กระโปรงให้คุณย่าแล้วค่ะ แล้วก็ไปได้กระเป๋าใส่ไอ้พวกเครื่องสำอาง อันนี้จะเวลาเราเดินทางเนาะ มันจะเอาใส่รวมกัน ของไอ้นี่มันถูกจ้ะ ของ Guess คือเขาลดราคาเหลือ อันนี้เท่าไหร่ 16.99 ก็คือ 17 เนาะค่ะ 6.99 ก็คือ 17 นั่นแหละ เอาใส่กระเป๋า โอ้ ใส่เครื่องสำอาง มันแข็งดีเนาะพี่น้อง เห็นเขาลดราคาก็เลยซื้อ หมดแล้วจ้ะ หมดแล้วเข็มขัดนี่เด้ เข็มขัดอันนี้ได้มาจากร้านอันนั้นตัวนี้ ยังไม่ใส่ <laughs> ต้องใส่เข็มขัดนะพี่น้อง ของเข็มขัดรุ่นของทรายนี่หมายถึงว่ารุ่นไอตัวเองนี่หายากมากมากพี่น้องคะ พูดถึงว่าไอไซส์ไหม มันไม่ใช่รุ่น ไซส์เล็กๆ แต่แม่จ้ะกระโปรงคนไหนอยากเห็นก็ไปดูกับคุณย่านะคะทรายให้คุณย่าไปแล้ว หมายถึงวิดีโอสั้นๆ ที่ทรายถ่ายให้ทุกคนดู กระโปรงที่ซื้อมาฝากคุณย่า ตอนแรกว่าจะไม่ทำวิดีโอรีวิวโอ๊ยทำดีกว่า เพราะว่าเผื่อเราหมดอันนั้นพี่น้อง เผื่อเราหมดวิดีโอก็เอาตัวนี้ลงได้เนาะนี่เห็นบ่หายากยากที่จะพอดีทรายนี่ต้องไปหาเจาะรูอีกสักรูน่ะนะจ๊ะนี่ต้องใส่เข้าไปอีกรูหนึ่งเข็มขัดแบบธรรมดาธรรมดา อันเก่ามันเส้นใหญ่ไป ใส่ได้มาประมาณนี้แหละของกินไม่ได้เลย ของกินไม่ได้เลยเนาะวันนี้ก็คือตั้งใจไปซื้อพวกไอ้นี่แหละเสื้อผ้าต่างๆเพราะกว่าจะลองเสร็จพี่น้อง <laughs> ไปเนาะเสื้อผ้าซื้อไม่เคยอันนั้นหรอกไม่เคยพอหรอกค่ะพี่น้องคะโดยเฉพาะของลูกสาวนี่เพราะว่าเห็นอะไรน่ารักน่ารัก แต่วันนี้เราไม่ได้ไปแผนกเด็กเพราะว่าเมรีไม่ได้ไปด้วย ถ้าเข้าไปด้วยนี่เราจะได้ให้เขาลองเนาะขี้เกียจเอากลับไปใหม่ เพราะว่าเวลาบางไซส์เนี่ยบางครั้งไซส์11อายุเขาน่ะนะคะ10ถึง11น่ะบางครั้งก็ใหญ่ไปน้องเมรีเขาเอวเล็กอะไรอย่างนี้เนาะนั่นแหละแต่ก็เลยซื้อแต่เสื้อมาให้เขานี่แต่ตัวนี้แหละที่เอาให้ดูน่ะ คือมันใส่ได้อยู่แล้วน้องเมลีเพราะมันเป็นแบบว่า oversize ก็คือตัวใหญ่กว่าปกติอยู่แล้วนะแล้วมันมีไซส์อะไรนี่10 ถึง 11ตัวนี้ ก็คือใส่ได้อยู่แล้วถ้าเป็นเสื้อเนาะ เอาล่ะไปไป ฝากกดไลค์กดแชร์ไปแล้วค่ะ bye.